สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้าน 2 รถสวยนะครับ วันนี้เรามานำเสนอขายรถขุด IHI IS28 คันนี้จะมีขนาดไซส์อยู่ที่ 2.8 ตันนะครับ หรือว่าใกล้ๆ 30 นั่นเองนะครับ เทียบเท่ากันเลย หรือว่าจะเป็น 30 ก็ได้ คันนี้มาในรูปแบบหลังคาบูมตรงแท็กยางใบมีด ติดคีบมาพร้อมนะครับผมลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุด มีคลีบอยู่สามารถคีบไม้ยางคีบ ไม้ยูคาลิปนะครับ สามารถคีบ ขยะคีบต่างๆได้นะครับ คันนี้คือดีเลยทีเดียวนะครับ และเรายังมีโปรโมชั่นด้วยนะครับ แถมบุงกีให้อีก 1 ใบนะครับ แถมบุงกีให้อีก 1 ใบนะครับ บอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผม เรามาดูวิดีโอการ test ทดลองขับกันนะครับผม ก็รีวิวสภาพโดยรวมนะครับ สีเป็นสีเหลืองตัดสีดำนะครับ ซึ่งก็ดูสวยเด่นเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ติดคีบมาเราก็สวิงให้ลูกค้าได้รับชมกันนั่นเอง คีบตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับ ใช้งานได้เลยทีเดียว ถัดมาเรามาดูที่ boom arm นะครับ boom arm ตรงด้านกลางเป็นสีเหลืองนะครับ กระบอกตัดด้วยสีดำนั่นเอง มีโลโก้คำว่า IHI อยู่ตรงกลางของตัว boom arm คันนี้มาพร้อมกับลาย piping นะครับ ซึ่งลูกค้าสามารถต่อหัวแยก หัวกระแทกปูนได้ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อหัวสว่านเจาะหลุมได้เลย นั่นเอง ถัดมาเรามาดูที่ตัวรถนะครับ ตัวรถคันนี้ มาในรูปแบบทรงเหลี่ยมนะครับผม ซึ่งดูแล้วบึกบึนกำยำนะครับ ก็เป็นเหล็กนั่นเองนะครับ ให้ความ แข็งแรงนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะ เข้าทำงานในสวนในไร่ก็ body ของเขาค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียว ภายในพื้นที่คนขับนะครับ ก็จะมีเบาะนั่งนะครับ มีพนักพิงทางด้านหลังนะครับ ก็เบาะสภาพสวยนะครับ ไม่มีการฉีกขาดใดๆ control จะอยู่ทางด้านหน้านะครับ ซึ่งติดกับตัวเดินเลย ตัวเดินจะอยู่ตรงด้านกลาง รวมเป็นชุดเดียวของ control ก็เรียกว่า control ชดงวยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ไม่ยุ่งยากอะไร คันเร่งและตัวบังคับผ่านดันก็จะอยู่ทางด้านขวามือของคนขับ คันนี้หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ หน้าจอขึ้นอยู่ที่ 6,000 กว่าชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถือว่าคันนี้ใช้งานมาน้อยมากเลยทีเดียว ลูกค้าท่านใดมองหารถขุดสภาพดีใช้งานมาน้อย คันนี้คือ ได้เลยนะครับ หลังคาเป็นหลังคาสีเหลืองนะครับผม แล้วก็จะมีคำว่า IS28 อยู่ทางด้านข้างของตัวรถนั่นเอง ถัดมาเรามาดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นฝากระโปรงนะครับ เปิดออกมาก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 3 สูบนั่นเองนะครับผม ปั๊มไฮดรอลิกก็จะอยู่ทางด้านข้างนั่นเอง ถังน้ำมันจะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับผม ตรงด้านหลังของตัวรถนั่นเอง ส่วนถังน้ำมันไฮดรอลิกและหม้อแบตเตอรี่ก็จะอยู่ทางด้านขวามือของคนขับนะครับผม ช่วงล่างคันนี้มาพร้อมกับแท็กยางนะครับ มีใบมีดด้านหน้ามาพร้อมก็สภาพ เดิมๆกันเลยทีเดียว สำหรับรูปภาพเพิ่มเติมเราแปะไว้ให้ดูที่ท้ายคลิปนี้นะครับ ลูกค้าสามารถติดตามรับชมกันได้เลย IHI IS28 ติดคีบมีบุงกีแถมมาให้ 1 ใบนั่นเองนะครับผมร้าน 2 รถสวยเสนอขายอยู่ที่ 239,000 บาท 239,000 บาท ท่านใดสนใจรีบติดต่อจับจองด่วนได้เลยที่เซลล์ฝ่ายขาย 061-696-0160 061-696-0160 นะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับราคาแบบนี้และมีบุงกีแถมให้อีก 1 ใบนั่นเอง ท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ